เฮลโล สบายดี สวัสดีค่ะ วอนเองเด้อเนาะ อ่า สาวลาวที่ทุกคนอาจจะบ่ได้คุ้นหน้าบ่คุ้นตาเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของสาววอนเนาะ อ่า ที่มารับช่วงต่อจากบ่าวแมนไซเนาะ เนื่องจากว่าบ่าวแมนไซเพิ่นจะมีอีกหนึ่งช่องเนาะที่รับผิดชอบอยู่เนาะ ก็คือแมนไซบ่าวลาวเนาะ แล้วเพิ่นก็ได้ อ่า มอบหมายคลิปนี้ อ่า มอบหมายช่องนี้ให้สาววอนได้ เอ่อ ดูแลต่อไปเนาะทุกคน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้นำเด้อทุกคนเนาะ อ่ะ เรามาเข้าประเด็นเลยเนาะ คือมื้อนี้ เอ่อ สาววอนจะขอ รีแอคชั่น เนาะ อ่า ภาพมุมสูงเนาะ อ่า ของกรุงเทพมหานครเนาะ หรือบางกอกประเทศไทยนั่นเองทุกคนเนาะ คือสาววอนก็เป็นผู้หนึ่งที่ว่ามีความฝันอยากไปเที่ยวเนาะกรุงเทพมหานครเนาะ อ่า ก็ได้มา เอ่อ ค้นเสิร์ชเบิ่งใน YouTube เนาะ ก็ได้มาเจอคลิปคลิปนี้เนาะที่แบบ เอ่อ เฮ็ดให้แบบ เอ่อ สาววอนยิ่งสนใจยิ่งอยากไป อยากไปสัมผัสเนาะ อยากมีวาสนาได้ไปเที่ยวไปชมเนาะ อ่ะ สาววอนก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปนำเด้อเนาะ ที่เอาคลิปนี้มา รีแอคชั่น แบบนี้เนาะทุกคน จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ มา ณ ที่นี้ด้วยนะคะเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคน ด้วย อ่า ความที่ว่าสาววอนบ่เคยได้ไปกรุงเทพจักเทื่อเนาะทุกคน อ่า ก็เลยบ่คิดว่ากรุงเทพสิแบบว่าสิแบบอลังการปานนี้หั้นน่ะทุกคน บ่คิดว่าสิขนาดนี้เนาะ อ่า อันนี้เราก็เบิ่งคลิปไปเลยเนาะ ว้าว อันนี้คือแม่น้ำเนาะ ก็บ่รู้ว่าเป็นแม่น้ำอิหยังเนาะ ไผรู้ก็คอมเมนต์ได้เด้อเนาะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าสาววอนได้มาเห็นมุมสูงกรุงเทพมหานครแบบนี้ โอ้ สุดยอดเลยเนาะ ตัวนี้คือก็บ่รู้อีก <laughs> เนาะทุกคน อ๋อ งามแรงเนาะ ว้าว อันนี้เป็นภาพแบบ อ่า ภาพกว้างเนาะทุกคนเนาะ แบบเห็นหลายๆ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำ ถนน เนาะ คือสวยเนาะ คือวิวงามแฮงเนาะ แบบเป็นแม่น้ำ เป็นวิวธรรมชาติเนาะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าใจกลาง เอ่อ ใจกลางเมืองเนาะทุกคน วิวคือสวยแฮง มีแต่ตึกสูงๆเลย ตึกหลายแฮงเนาะทุกคน ว้าว ตัวนี้คือแบบ มุมนี้ก็สวยทุกคน โอ้ my god มุมนี้คือแบบยิ่งสวยเลย เพราะว่าเป็นภาพกลางคืน แล้วก็แบบแม่น้ำมันสะท้อน อ่า เห็นตึกเนาะ งาม อันนี้น่าจะเป็นวัดเนาะ เป็นมุมสูง เห็นแบบภาพมุมสูง โอ้ กว้างแฮง โอ้ อันนี้บ่แน่ใจเป็น เป็นวัดบ่เนาะ อุ๊ย สวยเนาะ อยู่กลางน้ำเลยทุกคน อยู่กลางน้ำเลย โอ้ เป็น น่าจะตัวปลาเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็บ่รู้อีกว่าอิหยังเนาะ น่าจะเป็นวัดเนาะทุกคน ว้าว คือแบบเส้นทางทุกคน ปานเส้นข้าวปุ้นเลยทุกคน อุ๊ย สวยทุกคน งามแฮง สวยมาก นี่ อู้ สุดยอดเลย ว้าว เส้นทางสวยแฮงทุกคน อลังการ โอ้ อันนี้เป็นภาพกลางคืนเนาะ เป็นวัดเนาะทุกคน อืม อันนี้คือเมืองแบบบ่ยอมรับอีหลีเนาะ กรุงเทพมหานคร ว้าว สวยงามเนาะ ถนนเส้นทางคือแบบงาม ตึกแต่ละตึกเนาะ เขาเจ้าก็จะมีแบบ เอ่อ ไอเดีย มีแบบดีไซน์ออกมาได้สวยงามหั้นนะ ว้าว อันนี้ตึกอิหยังทุกคน อันนี้ตึกอิหยังทุกคน น่าจะเป็นโรงแรมบ่ บ่แน่ใจ อู้ สุดยอดเลย ตึกนี้น่ะ คือแบบ โอ้ งาม อืม ตึกหลายแรงทุกคน จักกี่ชั้นเนาะ บ่แม่นเป็นร้อยชั้นพู้นบ่ทุกคน อืม น่าจะเป็นร้อยชั้นพู้นแหละทุกคน ว้าว อันนี้คือแบบเห็นแต่ในทีวีทุกคนนี่น่ะ มองนี่มุมนี้เนาะ เป็นใจกลางเมืองกรุงเลยทุกคนนี่น่ะ เออ มีสถานีรถไฟ มีรถไฟ อ่า วิ่งเนาะ <chuckles> งาม เห็นแต่ในทีวี เนาะ มีแต่ตึก แต่ก็ยังมีพื้นที่สีเขียวหลาย มีต้นไม้ใบหญ้าแบบหลายเนาะ งาม คือตึกนี่น่ะทุกคน สงสัยตึกอิหยังเนาะ คือแบบว่ามันอยากรู้ชื่อเดะ ผู้ใดรู้บอกแหน่เด้อ เพราะว่าตึกนี้คือแบบไอเดียแบบเจ๋งเลย เนาะ ว้าว เป็นมุมแบบกลางคืนเนาะ ตอนนี้มีไฟแสงสี โอ้ my god เนาะ อยากไปสัมผัสด้วยตัวเอง อยากมีบุญวาสนาเนาะ ได้ไปจักครั้งหนึ่งเนาะทุกคน อ๋อ สุดยอดเลย ว้าว ถ่ายมุมไหน มุม มุมใดก็คือแบบงามนะทุกคน เนาะ มุมนี้คือแบบเห็นในทีวีหลายแรง มุมนี้เห็นแบบรถไฟ อ่า แบบแล่นแบบนี้เนาะ เห็นแต่ในทีวีเนาะ มาเห็นแบบนี้ก็คือแบบตื่นตาตื่นใจแรง โอ้ อันนี้คือน่าจะเป็น อ่า แม่น้ำเจ้าพระยาบ่ ถ้าผิดพลาดอิหยังก็ขอโทษด้วยเนาะ น่าจะแม่นเนาะ เห็นในทีวีทุกคน ว้าว เบิ่งแบบนี้คืองาม อืม อ้อ เบิ่งแล้วเพลินไปเลยทุกคน ว้าว ตึกนี้คือแบบ อ๋อ ไอเดียแบบ <tsk> สุดยอด เจ๋ง สวยมาก มีธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะ แคมน้ำเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าเนาะ พื้นที่สีเขียวอิหยังก็มีเนาะทุกคน บ่คิดว่าสิเจริญหูเจริญตาแบบนี้ทุกคน ธรรมชาติสวยแรง นี่คาใจตึกนี้ทุกคน ตึกนี้คือแบบ ดีไซน์แบบเวอร์เนาะ สวยเวอร์ อลังการ นี่เนาะ มุมนี้คือแบบใจกลางเมือง อืม เห็นในทีวี มุมนี้เห็นในทีวีหลายแรง ในละครเนาะ โอ้ ถ่ายมุมนี้ยิ่งสวยทุกคน ตึกอิหยังเป็นร้อยชั้นพู้นติบ่เนาะ Oh my god มักเนาะ มักเส้นทางของเขาเจ้าเนาะ มักไอเดียการแบบตกแต่งเส้นทางเนาะ เขาเจ้าฮ้องอิหยังแบบ <laughs> เนาะ ความคิดแบบสร้างสรรค์ ความคิดแบบว่า ไอเดียน่ะสุดยอดเลย เป็นเมืองที่น่าอยู่เนาะทุกคน เอ่อ มันมีตึกหลายๆอยู่ แต่ว่ามันก็มีมุมที่แบบว่าธรรมชาติหั้นนะทุกคน มีแม่น้ำ มีแบบต้นไม้สีเขียวงามทุกคนเนาะ โอ้ นี่เป็นแม่น้ำ ล่องเรือเนาะทุกคน อันนี้เป็นมุมกว้างเนาะ สุดสายตาเลยทุกคน รถหลายอยู่เดะเนาะ โอ้ อันนี้คือธรรมชาติ บ่ บ่รู้ว่าอยู่ไสเนาะ สถานที่นี้เนาะ ไผรู้เม้นให้แหน่ อยากรู้เดะ คืองามแรง ว้าว โอ้โฮ my god แบบวิวยามมื้อคืนสวยแรงทุกคน ไฟแสงสีคือแบบมันงามนะ เนาะ เบิ่งเพลินเลย อืม มุมนี้ก็สวยทุกคน มุมนี้ก็สวย สวยมาก โอ๊ย แบบว่าตื่นเต้นเนาะ แบบคือสาววอนบ่เคยได้เห็นหั้นนะ ก็เลยตื่นเต้นแรงเนาะ อันนี้น่าจะเป็นชิงช้าเนาะ ชิงช้าสวรรค์บ่ <laughs> โอ้ ตึกนี่นะ คาใจตึกนี้ได้มันตึกอีหยังเนาะ คือแบบว่าอลังการแฮงเนาะ ก็จบคลิปไปแล้วนี่เนาะทุกคน โอ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะสิได้มี อ่า บุญวาสนาได้แบบว่าไปสัมผัสด้วยตัวเองเนาะทุกคนเนาะ จั่งใดก็ต้องไปให้ได้เนาะ อยาก อยากไปเห็น อยากไปสัมผัสด้วยตัวเองเนาะ อ่า เนาะ เราก็สิได้จบคลิปแล้วเนาะ มาฮอดนี้ก็อยาก อ่า ให้ทุกคนเนาะได้ อ่า กดไลก์กดแชร์เนาะ ฝากกด Subscribe ให้ อ่า สาววอนเด้อเนาะ กับช่อง เอ็ม เอ็น Live เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ มาฮอดนี้สาววอนก็ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย.